ค่ะคุณผู้ชมคะจากที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการนะคะกับปัญหาเรื่องของข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามอาจารย์พิเชษฐ์กันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดข้ออักเสบนะคะอาจารย์หรือว่าข้อเสื่อมมันเกิดจากอะไรคะ
ที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกรกระดูกสองชิ้น
ค่ะ
แล้วในระหว่างกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อ
อืม
ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำ
อืมค่ะ
ซับการเสียดสีกัน
อ๋อค่ะ
การบดกันระหว่างกระดูกสองข้อนั้น
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
การสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ำตรงนั้นอ่ะมันหายไป หรือบางไปนะครับเมื่อบางไปกระดูกสองชิ้นมันก็บดกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
ในืภาพเนี่ยจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยนะกระดูกสองข้อเนี่ย
ม
มันยังมีไอ้ชั้นสีขาว
ค่ะ
เหมือนเพิ่งเป็นกระดูกผิวข้อมัน กันไว้ แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูกสองชิ้นมันบดกันอยู่แล้ว แน่นอนเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เจ็บ
อืม
แล้วก็ทำให้อักเสบคือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวด
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะฮะโดยใช้ยาต้านการอักเสบนะฮะ
ถ้าถ้าใช้ใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพวกนี้มันก็ไม่ได้หายจริงๆสิคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไป
อืม โอ้
ครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ สามแสน สี่แสน บาทต่อคู่นะครับ
โห แพงมาก <chuckles> อย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ
ครับ ครับ คือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆได้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว หลั่งสารเยอะเกินไป สารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดีแต่กรณีที่มีมากเกินไป
ค่ะ
มันก็ไปทำลายข้อเข่า แล้วก็ไปทำลายกระดูกตรงนั้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ
อืม
สารที่เขาหลั่งมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร ที เอ็น เอฟ อัลฟา แล้วก็สารอินเทอร์ลิวคินหก แล้วก็สารอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ดถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยา คือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุล อย่าให้มันทำงานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
อืม
ทำให้มันมีภูมิสมดุล ให้ทำต่อมานะฮะเราก็จะพบว่าผู้ทดลองได้ใช้สี่แคปซูลต่อวัน แล้ววันที่สิบห้าก็ไปตรวจดูเม็ดเลือดขาวว่ามันทำอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็พบว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้ อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้ สารเจ้าปัญหาสามตัวหลั่งตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อีกกลุ่มหนึ่งเราก็ให้ใช้แคปซูลที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่สิบห้า ไปเปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พบว่า หลังจากสิบห้าวัน เมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัว ที เอ็น เอฟ อัลฟา ลดลงเหลือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
หมายความว่ามันมีการลด สารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดข้อเสื่อม ตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา
ค่ะ
ลงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ ลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ แล้วก็ตัวที่สองคือ interleukin หก ลดไปเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวที่สามเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
สารทั้งสามตัวคือสารที่กำลังมีปัญหา ให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอาการจะดีขึ้นไหม
อืม ก็ไม่ ไม่ปวดไม่อักเสบแล้ว
ใช่ครับก็ในขณะนี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการที่เราลดสารสามตัวเนี่ย อาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะ เหตุผลตรงนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้ จากรายงานการวิจัยที่เราไปเคาะอินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะ
ค่ะ
เมื่อเราลดสารสามตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะจึงไม่ไม่ไม่แปลกใจครับว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้บริโภคที่มีปัญหาได้ใช้ในสิบห้าวันตามที่เราต้องการให้ให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เราสกัดมาจากมังคุด จากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งและจากบัวบกพืชเหล่านี้ มีองค์ประกอบอย่างน้อยหนึ่งสารอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อน นะขึ้น
อืม
นะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างกระดูกสองข้อ
ค่ะ
นะก็คือกระดูกผิวข้อหรือที่เราที่เราบอกว่ากำลังทำหน้าที่เป็นฟองน้ำอ่ะให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัยของนานาของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทำด้วยว่ามันสามารถทำทั้งตรงนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นการอักเสบหายไปแล้วก็ข้ออักเสบ ที่หายไปมันเริ่มมี กระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่าสองเดือนผ่านไปมันมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นครับ
มี ขึ้นมาจริงๆอ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยก็จะทรมานมาก
อืม
จนกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ย แล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็ปวดคือช่วงระยะเวลาไม่นาน
ค่ะ อืม
เขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลย
ดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเป็นเดินเข้ามา
เดินเข้ามา
อย่างงี้เหรอคะ?
นะ บางรายจากที่บอกว่าเออ ต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็มากระโดดให้เราดู
อืม
นะ ก็มาเต้นฮูลาฮุปให้เราดู
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ก็อยากจะฝากให้เป็น สมบัติของประเทศไทยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์ได้บอกวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงหรือว่าอันตรายมาก แต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญหรือว่าทรมานให้กับผู้ที่มีอาการของโรคต่างๆนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ได้บอกวิธีการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะท่านผู้